อาจารย์มาแล้วนะครับ ตอนนี้
รถเขานั่นแหละ
โอ้เมียนไก่ไปสองตัวได้มั้ยเนี่ย
ฮะ
นี่แหละ
นั่นก็แม่นนั่นแหละอะไรแต่รถเขาผูกไว้ผู้ดี
เมียนไก่ไปสองตัว
ไก่ชื่อไก่ไผ่
นี่แล้ว
ไก่เจ้าของมัน ให้เจ้าของมันผูกไว้
ร้านชี้มาว่ะรถสามล้อ
เก่งที่มา
โอ้มาที่พรีดมาที่พรีด เรื่องเขาล่ำมาตา
ฮะ
เพื่อบ้านขัวสูงมาล่ำ
ยังบ่ได้ถ่ายสักคลิปสักนั่นอยู่มื้อนี้
ถ่ายเนี้ย
ตาที่เฮ็ดเวียกมีแต่เฮ็ดเวียกลงไปอัดน้ำอัดในตรงหน้า
ไม่ได้ถ่ายนะ
ถ่ายกระแตมันเฮ็ดอันทางเขาโรงเรียนอันทางเขา
อ๋อ
นึง
นี่ครับเป็นตอน เย็นๆนะครับตาชาน เอาปลามาให้โอมแล้วก็กำลังจะกลับ
เอาปลามาให้เขา
ลุงออกมาแล้วมาเล่นกันนี้ครับ อันนี้ซนนะครับลุง
ทำอะไรมันไปไหน
เห็นว่าอยู่ในคอกอยู่ในคอกครับ
ข้อไก่บ่ ฮะ
สองตัว
เรียบร้อยเลยบ่
ครับ
อ๋อที่ถ่ายกันบ่
ไม่ได้เข้าไปถ่ายนะลุงถ่ายอยู่ข้างนอก ครับ
ใครโทรมาหลับ
นอนหลับวะ พักผ่อนลุงพักผ่อน
เขาบอกมาหา ออกมา
นี่ครับลุง ออกมาแล้วนะครับ
แล้วไก่ไปไหน
โจรับภารกิจนะครับตอนนี้ ลุงเรียกครับ เคลียร์เคลียร์ เคลียร์ มันโดนนิกรวบไปสองนะ ซูมมือนอก ซูมมือนอกครับ แมน นี่นะครับ โจเอาอาหารไปให้แล้วก็จะไปเคลียร์นะครับ เห็นไหมเห็นไหม เรียบร้อยไปสองครับ
เป็นเพราะอะไรไก่
นิกกี้
อุ้ย ที่จอมเดือด
นิกกี้สนนิกกี้สนจอมสน
ที่จอมสนนะครับสังหารไปสองนะครับ
ลุงออกมาเบิ่งละขึ้นเก้าขึ้น
ตอนนี้โจ้เข้าไปเคลียร์สถานการณ์อยู่
โจเข้าไปเคลียร์พื้นที่
เคลียร์พื้นที่
เคลียร์พื้นที่
อ๋อ
หนูออกไข่ เข้าไปเอาไก่เหรอ
เกิดอะไรขึ้นนะครับตอนเย็น เอ้าบ่เห็นบ่
ไก่สองตัว
มันเป็นอย่าง
มันตื่นหรือเปล่า
นอนสิบ่
จ้ะ
ช็อกบ่ช็อกบ่ สงสัยช็อกเนาะ
สองตัวมือกลางวันนี่ใจช็อกเฉยๆนะตื่นแล้วป่านนี้
ช็อกเหรอโจ้มันช็อกเหรอ ช็อกช็อกโอ้โหไม่ ช็อกมันช็อก
มันเป็นลมมันตกใจมันตื่นเต้น เจอนิก
ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว ฟื้นแล้วนะครับ โอ้โหเข้าใจผิดนะครับ ปักปั๊มไม่นิกอยู่
นิกกับเพื่อนมา
แล้วนะครับ
แต่ปักปั๊มนิกเสียได้นะครับ
นิกกับเพื่อนอุตส่าห์หาทางหนี
ไม่มีไหมโจ้ ไม่มี
ไม่มี ปรับไปนี้
<laughs>
มันตลบเฉย
สรุปนะครับสรุปแล้ว
สลบไก่ไม่ได้ตาย
ไก่ไม่ได้ตายนะ
ไก่สลบ
ไก่ไม่ได้ตายนะ
สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย
ไก่มันแกล้งตาย
โอ้ยเน่าใน
ลุงบอกว่าไก่แกล้งตายไม่ใช่ว่า
ไก่แกล้งตายนะครับ
ยังครบทุกตัวยังครบยังครบ
ยังครบ
ยังครบ
โอ้ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว เอาไป
เหมือนเนี่ยว่าอิสรภาพ
<laughs> นี่แหละเขาเรียกถูกกล่าวหา <laughs> นิกกี้ถูกกล่าวหา
มีหลักฐานอยู่ ไก่ฟื้นแล้วนะครับ น่าจะมีการปั๊มหัวใจ
<laughs>
เอาเพื่อนๆปั๊มหัวใจ
ไม่ไก่แกล้งไง แกล้งก็เลยรอด
ถ้าบกแกล้งแล้วคือพิมพ์มุ่น
วิ่งเรามาหาเพื่อนเลยนะครับเจ้านิกตอนนี้ ลุงออกมาแล้วนะครับ ตอนเย็นๆ
ไก่ไม่เป็นอะไรนะตื่นแล้วนะครับ
ลำไยไหว้พรุ่งนี้นะคะพี่รักนะคะลำไยไหว้พรุ่งนี้นะคะเพราะว่าวันนี้ติดฝนเมื่อเช้านี้นะคะ แล้วก็พอดีเพื่อนรับปากว่าจะไปเก็บให้พรุ่งนี้พอดีวันนี้เพื่อนก็ติดธุระ เตางอยด้วยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เพื่อนจะเก็บให้แต่เช้าก็น่าจะได้ไหว้
มาอยู่บ้านหรอ
อะไรนะครับ
ที่เข้ามาอยู่บ้านเนี่ยไม่ได้เอาแมสมา
พี่ดอน ครับ
อ้าวพี่จะเอ็มในบอกกลับแล้ว
กลับอะไรอ่ะพรุ่งนี้วันหยุด
เอาแล้วสรุปกลับวันไหน
ก็ว่าอยู่ ปกติจ่าเอ็มบ่ายน่าจะกลับ
<laughs> พรุ่งนี้หยุดวันหนึ่งครับ
วันนี้ที่แรกนี่ว่าจ่าเอ็มนะโทรมา
ลุงฝันนะครับ
กินได้อยู่หมกที่ดา
พี่จะเอ็มบอกว่าจะกลับ
กลับพรุ่งนี้ครับ
โดนต้มแล้ว
มันสุกอยู่แต่ว่า
กลับพรุ่งนี้
บ่มีเวลาเดี๋ยวห่อนะครับนอนเขาเบิด ฝรั่งไรเมล็ด
ฝรั่งไรเม็ดถ้าพูดอยู่บ้านเฮาก็ไรเม็ดอยู่บ่คะ
เขาห่อไรเลย
บอก
ถ้าไม่ห่อไม่ไหล
ค่ะ
มันจะมีหน่อยหนึง
ก็ยานประมาณนั้น
มันบ่ป่อเด้เพราะว่าเขาบ่ได้คุมมันเนาะ
มีท่านนอนที่เขาเลยก็มีท่านนอน นอนกินหมด คันทำมีห่อ
คนนี้ทำอะไรก็เป็นคลิปไปหมด
เลยบัดนี้
อ๋อ
วันละ100คลิป
มันไปบัดนี้
มาน้อยพรุ่งนี้กลับแล้ว ลุงพลสงสัยนะเป็นใครนะ รายงานตัวหน่อยไหมรายงานตัวหน่อย
ขอมาทำยูทูบแล้วนะคะลุงพล
ไปบ้านเลยเด้บ่
เฮ็ดแต่เหิง
ได้2-3 มื้อแล้วค่ะเพราะว่าเพิ่งกลับมาบ้านค่ะ
เจอกันแล้วนะครับ
คนติดตามไลน์เหรอ
ค่ะ
คนติดตามไลน์บอก
ได้300กว่าแล้วค่ะ
เอาเดี๋ยวจะแซงที่อ๋อแล้ว
เดี๋ยวก็ได้
อ๋อ อ๋อคนติดตาม60เอง
15,000แล้วค่ะ
ฮะ
15,000แล้ว
ตรงไหม
ตอนนี้ลุงเซลนะคะพี่รักนะคะ
จาก60เป็น15,000แล้วทำไมขึ้นไวจัง
เร็วมาก
ช่องไหน
ดันดันแล้ว
ช่างไหนได้ส่วนลุงอ๋อต้องไป
แล้ว เอาออกไปยังไกล ใครเอาไปทำ
ยังนะ
ยังบ่มีไผออก
ไม่มีใครเอานะลุง
โจ้
สงสัยมันตื้นแล้ว
แล้วโจ้มันตื่นแล้ว
ค่ะสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
อ้าวสรุปยังไง
ลุงเข้าไปดูเองเลยง่ายกว่าไหม
เข้าไปเลย
มันสลบ
ไม่มีใช่ไหม
ไก่เลย
สองตัวเลยนะครับ
เอ็นมันมีอะไรละโจ้เนาะ
ไม่มี
แสดงว่ามันฟื้น
มันช็อกมันช็อก
มีแบบนี้ด้วยเหรอ
ไม่มันโดนมันตกใจมัน
ดับไปชั่ววูบ
ก็เลยไปกล่าวหานิกกี้กัน ปาไป20,000กว่าแล้ว
ปล่อยมันเป็นอิสระแล้วไปแล้ว
ไปแล้วปล่อย
ไปหาจับปลาคอใหญ่แล้วมันขาบปลาคอใหญ่
โอ้ย
เฮ้ยมาแพ้ลงน้ำนะอุ้ยหาคุกปลาหา
ลุงบาง
คุกที่
พัฒนาเนี่ย ตามกล้องเลยคุณเนาะ
เริ่มเป็นมืออาชีพแล้ว
ลุงหวางนะคะตอนนี้ ยังไม่ทันเพื่อนอยู่
เหมือนไม่ลงไม่ลอยแบบนี้
ไม่ลอยด้วยนะ
โอ้พัฒนาก็ค่อยได้ลุงไอ้ผู้ได้ไม่รวยอีได้เราเนาะ
ได้ยางออกไปแล้วรีบถอด
โอเคนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ